สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เอาบองประโอนเนาะเออ Good morning everyone. Guten Morgen alle zusammen. Ja? Äh, heute komm miteinander essen. Äh, heute das gibt es ein Fisch, Gemüse, Coconut Gemüse und Chili und Ding ist halt Sour Chili und Shrimp und Muschel. Ja? มาพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะได้ปลาทู แล้วก็ตำป่นปลาแห้งพ่อแม่พี่น้อง นะตำป่นปลาแห้งเห็นบ่คะ นี่อุ้ยรวยเลยมื้อนี้ก็ได้ เนี่ย พริกสามรส แล้วก็ ไอ้นั่น มาว่างก่อน บักหอย กุ้งย่างแล้วก็บักพริกสามรสเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันมื้อนี้ก็ได้ผัก เอ่อผักกระเจียวเลี้ยวมาพอวอเห็นบ่คะเออผักกระเจียวเพชรน้ำผึ้งเนาะอยู่ในสวนอืมพี่ส้มก็ซื้อมาปลูกไว้สองปีแล้วบัดนี้ปีนี้มันก็เลยออกดอก ตั้งแต่ไอ้ไอ้หัวปีเนี่ยจักหน่อยเนาะแล้วก็ได้อัน อ่า ผักแค่ค่ะผักแค่ก็อยู่ในสวนนะคะผักแค่ค่ะ แล้วก็ เรียกอะไรอ่ะ ผักปังผักปังก็อยู่ในสวนคือกันค่ะพี่มิ พี่น้องมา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 กินนำกันมื้อนี้ได้กินต้มผักแต่เช้าเด้เนาะ อืมกับข้าวมื้อนี้เนาะ แล้วก็ วิตามิน ต้านทานโควิดเนาะค่ะ กินรองคอก่อนเนาะ มื้อนี้กินข้าวข้างนอกหนวกหูแหน่จักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มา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 กินนำกันเด้อ มื้อนี้ก็บ่เว้าหยังหลาย มากินข้าวนำกัน มา เนี่ย มาเจียวผักนำกันพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม หวาน แซ่บ อืมมามา อืม มื้อนี้แมงวันหลายแน่ นั่งอยู่ข้างนอกหนวกหูนำแน่อืม ข้างทางเนาะ ข้างทางนกหูน้ำแน่มื้อนี้ แต่บ่เป็นอิหยังดอก ธรรมชาติเนาะอืมธรรมชาติสร้างมา บางเทื่อมันก็หนวกหูแหน่จักหน่อยแม่นบ่อืมมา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 กินนำกันพ่อพี่น้อง อืม อืมแซ่บ แซ่บ ได้แจ่วแต่หัวปี มะขาผักแค่ เก็บจากสวน เมื่อเช้าเนี่ยไปรดน้ำบักทุเรียนแล้วแล้วเอาเหยื่อให้ปลาแล้วแล้วเอาน้ำให้งัวแล้วแล้ว มากินข้าวก่อน <laughs> กินข้าวก่อนเนาะ บัดนี้ก็หลังจากนั้นก็จะไปหาเอื้อย อืมไปเยี่ยมเพิ่นแหน่เพราะว่า วันสงกรานต์เนาะไปได้ไปได้กราบได้ไปกราบไปไหว้เพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะอืมนั่นแหละเราไม่มีอะไรเยอะ มีแค่นี้มันก็โอเคแล้วเนาะโอเคค่ะมามามากินนำกัน อืม อืม แซ่บ อืม บ้านนอกเนาะ บ้านๆน่ะสำบายที่สุดเลย นะ อืม มา กินนำกัน อืม กินอิหยังก็บ่แซ่บคือผักเด้อพ่อแม่พี่น้อง อืม เนาะอืมแซ่บ อืม ห้อยห้อย อืม อันนี้บ่แน่ดอก อาจจะ ซื้อหอยมาพาเอื้อยกินเนาะ เบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์ก่อน ถ้างานไม่เยอะมันก็ทำได้แต่งานมันหลายมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ อืม อืม แซ่บๆอืมมามามาพ่อแม่น้องมากินนำกัน กินนำกัน อืมมันกำลังอ่อนๆเห็นบ่คะดอกกระเจียว เพชรน้ำผึ้งนะคะอืมเอามาปลูก มันก็ขึ้นมันจะขึ้นของมันทุกปีจ้ะ อืม เขาปลูกไว้แล้วมันก็ขึ้นของมันปี มามามา อืม อืม แบบ อืม อืมบ่อืม มีแต่ดอกกระเจียวด้วยค่ะเห็นปะคะอืม เนี่ย อ่อนๆมา ม่วนๆใส่กันสัดโหลดเนาะอืม ของแซ่บ มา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  อืม อืมอืม แซ่บอีหลี อืม <coughs> อืมขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ขอโทษค่ะ คอแห้ง <laughs> เนาะ แค่นี้แหละพ่อแม่พี่น้อง แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะเพราะแม่เอาบองประโอนเด้อเอ้ยอืมรักษาตัวจากโควิดเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวมาพบกันใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ